LCS ใครใช้ก็ง่าย ใครใช้ก็รวยค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นรีวิวพาชมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ตัวนี้เป็นผานไถสำหรับรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะคะ ตัวนี้นะใส่ 14-30 แรงม้าค่ะ เป็นผานบุกผาน4ใบ18นะคะ ตัวนี้นะ เป็นผานบุกเบิกผาน4ใบ18นะคะ ใส่แทรกเตอร์ขนาดเล็กได้เลยค่ะ ตัวนี้อย่างเช่น KRT นะคะ ใส่เก่าญี่ปุ่นได้เลยนะคะ เป็นผานบุกเบิกผาน 4 จาก LCS ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าใหม่ราคาไม่แพงนะคะ พวงนี้ 19,900 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวใบผานนะคะนี่ค่ะ ขนาด 18 นิ้วนะคะ ตัวใบผานขนาด 18 นิ้วค่ะ จาก LCS นะคะ ราคาไม่แพงนะคะสำหรับพวงนี้ 19,900 บาทเท่านั้นนะคะจะปิ่นวัดขนาดให้นะคะ ความกว้างนะคะตัวนี้นะ ความกว้างค่ะ จะอยู่ที่ 69 เซนนะคะ ความสูงพวงนี้ค่ะ ตัวนี้ความสูงนะคะจะอยู่ที่ 90 เซนนะคะ ส่วนความยาวค่ะ ปิ่นวัดตัวคานให้แล้วกันเนาะ ตัวนี้ไม่รวมคัดท้ายนะคะ คัดท้ายมีพร้อมนะ แต่ว่าระวังแยกไว้นะคะ ความยาวค่ะจะอยู่ที่1.60 เมตรเซนนะคะ ตัวนี้นะคะวัดไม่รวมคัดท้าย ถ้ารวมคัดท้ายก็จะยาวประมาณเมตร90นะคะ ตัวนี้ค่ะ สินค้าใหม่จาก LCS นะคะสายแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะคะ ของใหม่นี้รวมคัดท้ายด้วยนะคะ แต่ว่าระวังแยกไว้ พวงนี้สายแทรกเตอร์ขนาดเล็ก 14 ถึง 30 แรงนะคะ ราคาเพียง 19,900 บาทเท่านั้นนะ 19,900 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดมองหากันอยู่สำหรับผานไถนะคะ งานบุกเบิกสายรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ค่ะหน้าร้านเราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปิ่นอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศ สามารถสอบถามสั่งซื้อออนไลน์ได้ มีบริการเก็บเงินปลายทาง แต่จะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้า สอบถามสั่งซื้อที่ 0810462640 ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ